แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเค้กกล้วยหอมสูตรไม่ใส่น้ำตาลแต่ก็หวานนะคะ ไปเตรียมทำ flax egg ค่ะ วันนี้ใช้ flax egg 1ส่วนก็คือนำ flaxseed ดิบบดนะคะ 1 ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำเปล่า 3 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ให้เราแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาทีขึ้นไปเนาะ เราใช้แป้งขนมปังเกาหลีนะคะ 1 ถ้วยตวงนะผสมกับข้าวโอ๊ตบดละเอียดอีก 1 ถ้วยตวง อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาผงฟูอีก 1 ช้อนชาค่ะ คนของแห้งให้เข้ากันก่อนนะคะ มีของแห้งหนึ่งอย่างนะคะ เพื่อนก็จะเป็นอัลมอนด์ป่นนะคะ ตัวนี้ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะ จะใช้เป็นข้าวโอ๊ตบดแทนหรือว่าแป้งขนมปังแป้งเค้กแทนเลยก็ได้นะ เราใช้อัลมอนด์ป่น3/4ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นก็จะใช้กล้วยหอมสุกไซส์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สุกค่อนข้างงอมมากนะคะ แบบมันนิ่มมากนะคะ แล้วก็จะบดออกมาแล้วน้ำจะเยอะมากจะเหลวมากนะ เราใช้ทั้งหมด 5 ลูกเลยนะคะ เป็นกล้วยที่กินไม่ทันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความหวานค่อนข้างมากนิดนึงสำหรับกล้วย บดละเอียดแล้วก็ใส่ flax egg ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยของแห้งที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ให้เราคนให้เข้ากันค่ะ ถ้าคนแล้วมันเหลวไปนะคะ อาจจะเติมแป้งนะคะ หรือว่าข้าวโอ๊ตบดหรืออัลมอนด์ป่นก็ได้นะ ถ้าคนแล้วมันแห้งไปอาจจะเติมนมพืชลงไปค่ะ จากนั้นก็จะเป็นตัวลูกเกดสีดำนะคะ ก็ปริมาณตามชอบเลยนะ แล้วก็จะมีอัลมอนด์ดิบสับหยาบนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีอย่าลืม warm เตาอบด้วยนะคะ วันนี้เราจะอบในเตาอบนะ อุณหภูมิสักประมาณ 150-160 องศานะ ก็เปิดไฟบนล่างไว้รอได้เลยนะคะ จากนั้นก็เตรียมถาดค่ะ ใครจะอบใส่พิมพ์อย่างอื่นก็ตามสะดวกนะ เราจะรองด้วยตัวกระดาษรองอบที่เป็นเทฟลอนนะคะ ด้านข้างเนี่ยเราจะทาด้วยน้ำมันมะกอกนิดนึงนะคะ กันติดเวลาออกจะได้ออกง่ายๆเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเอาเข้าเตาอบให้เราเคาะถาดสัก 2-3 ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศด้วยนะ เวลาในการอบเนี่ยขึ้นอยู่กับความหนาของขนมด้วยนะ เราก็ใช้เวลาสักประมาณ 30 นาทีนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะออกไปพักให้เย็นใน ตะแกรงนะคะ หลังจากที่เราพักจนเย็นแล้วนะ เราก็ค่อยนำมาตัดเป็นชิ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อน แล้วก็รสชาติดี เนื้อสัมผัสค่อนข้างที่จะนุ่มมากนะคะ ไม่หนักเท่าไหร่นะ หวานอร่อยดีค่ะ